เด้อพี่น้องกินบักหว้า บักหว้า ต้นบักยางก็มี บักยางก็มี เนี่ยบ่ทันสุก สุกเนี่ยบางหน่วยก็สุก บางหน่วยก็บ่สุก อืม ส้มเป็นตาหน่าย เบิ่งบักยาง บ่ทันสุก บักยางบ่ทันสุก บักยางบ่ทันสุกพี่น้อง ตัวสุกก็สุก ตัวบ่ทันสุกก็มี หอยยำยางอยู่พี่น้อง บักยาง กำลังเหลืองพี่น้อง บักยางกำลังเหลืองนี่ กำลังเหลือง กำลังเหลือง หน่วยกำลังเหลือง กำลังสุก กำลังเคิม กำลังเคิม หน่วยนี้อยู่ในต้นเนี่ย หอยยำยางอยู่บักยาง อืม นี่พี่น้องบักยาง มันไปนำเครือมัน มันไปนำเครือมัน อุ้ย มันดกพุ่น ขึ้นไปนำเครือนะ ดกดกพุ่น มันคือไปนำเครือมัน มันดกเนี่ย มดแดงกัด กินบักยางพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินบักยาง หน่วยมันสุก เอามากิน มาเที่ยวป่าหากินบักยาง ส้มๆ หน่วยเคิมมัน มันกำลังสิสุกพี่น้อง ไปจ้ำเกลือกิน เนี่ยกำลังสุก ตัวสุกมันก็จะหน่วยแบบนี้พี่น้อง บักยาง มันก็มียางแล้วเนาะ เอาไปคลุกใส่น้ำพริกน้ำปลา ใส่พริกผงชูรสดี คนคนคน น้ำตาลแน่น้อยหนึ่งโอ้ยแซ่บพี่น้อง โอ้ยส้ม ส้มส้มส้ม พูนหอยยำยางอยู่พุ่นมีแต่บักยางมันยังบ่ทันสุกพี่น้อง บักยางบ่ทันสุก <coughs> บักยางบ่ทันสุกก็มา กินบักยาง เที่ยวป่ากินบักยางเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปจ้า